สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาดูทาวน์โฮม สอง ชั้น เมืองสุราษฎร์ธานีครับ ย่านนี้คือย่านอสอยู่ใกล้กับค่ายอสครับ อยู่ใกล้กับสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็หลังค่ายวิภาวดีรังสิตตรงนี้ละแวกนี้ครับไม่ไกลจากบิ๊กซีสุราษฎร์ธานี ชุมชนแถวนี้เป็นชุมชนใหญ่นะครับ แล้วก็จะพามาดูทาวน์โฮม สอง ชั้นที่ราคาเพียงล้านกลางๆ เท่านั้น ตกแต่งต่อเติมจัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนครัว ส่วนห้องโถงที่มี chandelier มีฝ้าเพดานที่สวยงามหรูหราทีเดียวครับ ดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่ามากๆครับ ยินดีต้อนรับครับ นี่หลังนี้เลยครับสองชั้นนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยตกแต่งค่อนข้างเยอะนะครับโอ้โหนี่คือไม้เลื้อยที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับทำให้ทาวน์โฮมดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา แล้วก็ภายในบริเวณชั้นล่างเนี่ยผมจะค่อยๆให้ดูนะครับ ก็คือมันเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องใต้ดินด้วยนะฮะเอาไว้เป็นห้องทำงานได้ เข้าทางนี้ก็ได้จอดรถตรงนี้หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีส่วนต่อเติมเป็นเหมือนกับเป็น terrace เอาไว้นั่งทานข้าวนะครับ มีในส่วนของแท้งน้ำอะไรต่างๆ เก็บไว้เป็นระเบียบมากๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพาไปดูชั้นล่างนะครับ ค่าตกแต่งเนี่ยก็คุ้มค่ามากแล้วนะครับ เพดานค่อนข้างสูงครับ มันก็เลยดูเย็นสบายเวลาเราเข้ามาเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดไม้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของชั้นบนที่ผมบอกว่าเป็นเหมือน chandelier เป็นฝ้าเพดานที่ทำออกแนวสไตล์แบบหรูหรูหราเลยออกหลุยๆหน่อยด้วยนะครับ ผมชอบทีเดียว ค่อนข้างดูพรีเมียมสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันออกไปเป็นด้านนอกได้ เปิดรับลมธรรมชาติได้ ในส่วนของชั้นบนเนี่ยประกอบด้วย สอง ห้องนอนนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นส่วนต่อเติมเป็นครัวครับ ประกอบด้วยหนึ่งห้องน้ำและเป็นส่วนครัว แล้วก็เหมือนกับมีห้องอเนกประสงค์เป็นห้องใต้ดินไปดูกันครับ ส่วนต่อเติมด้านล่างนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็เป็นส่วนครัวที่เป็นซิงค์ครัวบิวก่อซิงค์เรียบร้อยตรงนี้คือผมชอบนะ คือทำเป็นห้องเหมือนเป็นห้องโถงไว้ทานข้าวได้นะครับปูกระเบื้องเต็มเลยนะครับหรูหราทีเดียวคุ้มค่าครับ แค่ค่าต่อเติมนี่ก็เยอะแล้ว แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับว่ามีห้องอเนกประสงค์ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นห้องทำงานก็ได้หรือห้องเก็บของก็ได้นะครับ นี่แหละครับ นี่ก็คือทาวน์โฮมสองชั้นตกแต่งต่อเติมที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ ในย่านค่ายอส อยู่อสซอยสิบครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายทีเดียว สองห้องนอน สองห้องน้ำ สิบเก้าจุดห้า ตารางวาครับ ราคาเจ้าของขายในราคาแค่เพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับทุกคนครับ หลังนี้นี่ผมเชื่อเลยว่าถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ยจะต้องมีคนแย่งกันจองแน่นอน เพราะฉะนั้นใครดูอยู่นะครับ รีบนัดดูบ้านรีบมาชมกันก่อน แล้วก็วางจองกันเลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่ Jifera ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ สี่ หก หก เก้า ครับ